ความคืบหน้านะครับกับเหตุการณ์ปะทะกันนะครับระหว่างทางด้านของกลุ่มม็อบพุทธอิสระกับกลุ่มของกบป.ที่ด้านหน้าอาคารปปช.ในจังหวัดนนทบุรีนะครับภายหลังจากที่ทางด้านของม็อบประชาธิปัตย์นั้นได้นำมวลชนจำนวนหนึ่งบุกเข้าไปยึดคืนพื้นที่บริเวณอาคารปปช.จากกลุ่มกบป.ที่ได้ทำการตั้ง เวทีอยู่ในบริเวณตรงนั้นนะครับประเด็นนี้เองเราจะไปสอบถามกับคุณศรรักษ์ มาลัยทองครับเป็นแกนนำกลุ่มกบป.ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับสวัสดีครับคุณศรรักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกวรัญยูครับสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณศรรักษ์ตอนนี้ถือว่าปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับก่อนอื่นเลย
ปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยครับผมก็ยังอยู่หน้าปปช.อยู่ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนถามเลยนะครับว่าเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะก็คือกลุ่มกบปเนี่ยได้ปักหลักอยู่ที่บริเวณหน้าปปช.อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับต่อจากนั้นครับ
ก็ช่วงเช้าเนี่ยปกติเนี่ยเราก็จะ รอต้อนรับพี่น้องเราแล้วก็จะทำรายการซึ่งถ่ายทอดไปยังเครือข่ายสถานีวิทยุกวป.แล้วก็ไทยไว้ไปทั่วโลกนะก็จะทำรายการเป็นประจำอยู่อย่างนี้อยู่ๆก็มีกลุ่มอันธพาลนะฮะเราต้องเรียกว่ากลุ่มอันธพาล
ครับ ครับ
นะฮะ ก็ได้นำรถตักนะฮะเหมือนรถตักดินบ้านเรานะฮะ
ครับ
คล้ายๆรถไถรถตักเนี่ยก็ดาหน้าเข้ามาเลยครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีหรอกครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยก็ไม่มีเขาก็ดาหน้าเข้ามาเลยเราก็ได้ให้พี่น้องเราเนี่ยได้ถอยก่อน พอดาหน้าเข้ามาเนี่ยเขาก็ดันเลยฮะ ดันเวทีดันอะไรก็เสียหายมากนะฮะเรื่องของเวทีแต่ไม่ได้บอกว่าเขามายึดพื้นที่นะเขา
ครับ ครับ
มาพังเฉยๆครับ เขามาเป็นอันธพาลเฉยๆยึดพื้นที่เนี่ยยึดไม่ได้หรอกครับนะผมก็ยังอยู่กันตรงนี้อยู่ฮะ
คือมาพังแล้วก็ถอยออกไปอย่างนี้เหรอครับ
ถูกต้องฮะเหมือนอันธพาลนะครับเหมือนอันธพาลมาลื้อข้าวลื้อของเสร็จก็กลับบ้านไปอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
กลุ่มของเขามากันเยอะไหมครับคุณศรรักษ์ครับ
อ๋อเมื่อเช้าน่าจะประมาณมาสองฝั่งเนี่ยน่าจะประมาณสัก500กว่าคน
คุณศรรักษ์หมายความว่ายังไงฮะที่บอกมาสองฝั่งนะครับ
ก็คือฝากฝั่งสามแยกถนนติวานนท์เข้าไปปปช.หนึ่งฝั่งและอีกฝั่งนึงก็มาจากทางกระทรวงพาณิชย์ครับ
หนึ่งฝั่ง ครับ
บีบโอบเข้ามาโอบเข้ามาแบบนี้ครับ
อ๋อ คือเดินเข้ามาสองทางเพื่อ มาลื้อทำลาย
ไม่ได้เดินเลยฮะไม่ได้เดินเลยฮะก็นำขบวนรถเข้ามาเลยแล้วก็เอารถตักเนี่ยเป็นหน้าเป็นนำขบวนทัพมาอย่างนี้ครับ
ครับครับแต่ว่า
พร้อมที่จะดันทิ้งอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับกับเหตุการณ์ตรงนี้
ก็ประมาณสัก ก็โต้แย้งกับพี่น้องเราอยู่พอสมควรเราก็ได้ให้พี่น้องเราเนี่ย ล่นถอยออกไปก่อน
ครับ
นะฮะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ
ฮะ ครับ
นะ
ผลสรุปเป็นอย่างไรบ้างฮะมีใครบาดเจ็บหรือมีเกิดเหตุการณ์อะไรไหมฮะ
บาดเจ็บเนี่ยไม่มีครับมีแต่ค่าเสียหายเรื่องเวทีแล้วก็เครื่องเสียงต่างๆก็เสียหายจำนวนก็น่าจะติดล้านนะครับนะค่าเสียหายนะ
ครับ ครับ ฮะ
ทั้งเต็นท์ทั้งเก้าอี้ทั้งเครื่องเสียงต่างๆเนี่ยเสียหายไปและสิ่งที่น่าเสียใจมากที่สุดก็คือกลุ่มนี้เนี่ยได้เอา สัญลักษณ์นะที่เป็นป้ายไวนิลที่เราขึ้นหลังเวทีเนี่ยเทิดทูนในหลวงรักพระบรมเนี่ยออกมาแล้วก็เหยียบย่ำแล้วก็ฉีกแล้วก็เอาไปโยนทิ้งถังขยะเราก็เก็บถ่ายภาพเอาไว้
ครับ
เดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีและร้องค่าเสียหายกับทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
ครับ
ซึ่งปล่อยปละละเลยปล่อยให้กลุ่มนี้เข้ามาคืออย่างนี้คุณเอกวรัญยู
ครับ
มันเหมือนกับสอดคล้องกันครับ หลังจากที่ กองทัพบกได้แถลงการว่าถ้าเหตุการณ์มีเหตุการณ์เกิดความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นที่ปปช.กวป.เนี่ยแกนนำกวป.ต้องรับผิดชอบในค่ำคืนของเมื่อวานก็มีการยิง M79 เข้าไปในปปช.
ครับ
แล้วก็ มาไล่จับ เจ้าหน้าที่ของผมไปประมาณ10 กว่าคนนะตอนนี้เรายังไม่ได้ประกันกำลังประกันออกมาอีก4 คนตอนนี้หมดละนะ เหลือ4 คนเนี่ยถ้าประกัน4 คนนี้ออกมาก็หมดละแต่ อาวุธสงครามที่เอานำมาเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของเราอยู่ในป่าแล้วหิ้วออกมาแล้วก็มาไล่จับคนของเราแล้วก็กล่าวหาคนของเราซึ่งทำงานครั้งเนี้ยมันเหมือนรับไม้ต่อกันมาและเขียนบทเป็นขั้นเป็นตอน เข้าใจไหม
ครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้วันที่ค่ำคืนของวันนั้นที่ออกมาจู่โจมเจ้าหน้าที่ของเราหรือว่าผู้ชุมนุมของเราเนี่ยก็ประมาณตี
ครับ
3ก็นำโดยรองเลขาของปปช.ออกมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของที่ดูแลในปปช.
ครับฮะ
ฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับการต่อเนื่องวันนี้ก็วางแผนไว้เช่นกันก็กล่าวว่าวันนี้อย่างไงพวกผมกวป.เนี่ยก็ต้องปะทะและใช้ความรุนแรงซึ่งกันและกันพวกผมในฐานะกวป.เนี่ยเราบอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าเราใช้อาวุธทางปัญญาเราไม่ได้มาทำสงครามกับใคร
ครับ
เรามาทวงถามและมาจัดการเรื่องที่ไปที่มาของปปช.ทั้ง6ที่ไม่รับการโปรดเกล้า โดยเฉพาะตัวนายวิชามหาคุณเนี่ยมีคดีความเป็นกบฏเมื่อปี 35 ได้รับโทษหรือยังสถานเบาที่ได้ลงโทษเอาไว้และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกเราเนี่ยไม่ต้องการสร้างความรุนแรงถ้าวันนี้มีการปะทะและสร้างความรุนแรงพื้นที่ตรงนี้
ครับ
ก็จะใช้ทหารประกาศกฎอัยการศึก
ครับ
นั่นคือเขาวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมา
ครับ
เพื่อขัดขวางไม่ให้เราเข้ามาที่ปปช.
ครับก็คือคุณศรรักษ์ยังคงยืนยันว่ายังจะใช้ในแนวทางสันติวิธีอยู่ตรงนี้นะครับ
นะ เอาถูกต้องครับ
ครับคุณศรรักษ์ครับเมื่อล่าสุดเหมือนผมได้รับข้อมูลข่าวสารมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของม็อบพุทธอิสระเหมือนเขามีการจับกลุ่มตัวทางด้านของกลุ่มกบป.ไปตรงนี้พอทราบข่าวสารตรงนี้ไหมครับ
อ๋อที่ผมได้สอบถามแล้วเนี่ยยังไม่เป็นเช่นนั้นมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปเคลียร์พี่น้องเราออกมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เอาตัวพี่น้องเราเนี่ยออกไปก่อนเท่านั้นเอง
ก็คือสามารถเคลียร์ได้ตรงนี้ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
เคลียร์ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วผมอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่9 โมงอยู่แล้ว
ฮะ
แต่ผมอยู่ที่ บนรถและอยู่ในซอยนะครับผมก็ดูทุกขั้นตอนว่าเขาจะทำยังไง
ครับ ครับ
ฉะนั้นจึงกราบเรียนว่า เราวันนี้เนี่ยเราก็ทำให้สังคมได้แลเห็นว่าใครคือนะสถุนใครคือพวกกุ้ยใครคืออันธพาล เราไม่ได้มีหน้าที่มาทะเลาะกับพุทธอิสระ
ครับ
เราไม่ได้มีหน้าที่มาทะเลาะกับกปปส.แต่เรามีหน้าที่มาบอกให้ปปช.เนี่ย ล้างตัวเองแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจจากตัวเองให้สะอาดสะอ้านก่อนที่คุณจะไปดำเนินคดีหรือว่าชี้มูลผู้อื่น
ครับคุณศรรักษ์ครับผมขอ2ประเด็นฮะในวันนี้เดี๋ยวคุณศรรักษ์จะมีแนวทางอย่างไรต่อไปในวันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นจะอยู่ที่ปปช.เหมือนเดิมหรือว่าจะมีการป้องกันรักษาความปลอดภัยอย่างไรส่วนประเด็นที่2ก็คือว่าจะอยู่จนถึงวันที่31มีนาคมนี้หรือไม่ฮะ
นะ ครับ คือกราบเรียนอย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยเราเคลียร์พื้นที่และเคลียร์พี่น้องทั้งหมดก่อนว่าค่า ส่วนที่เสียหายไปเท่าไหร่วันนี้เราก็จะเชิญพี่น้องเรากลับบ้านก่อนและวันพรุ่งนี้ผมก็จะมาตามปกติแต่จะตั้งเวทีหรือไม่ตั้งอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราจะประชุมปรึกษาหารือกับทางกลุ่มสื่อแล้วก็ทางพี่น้องประชาชน
ครับ ครับจะ
ถ้าเราไม่มาไม่ได้ครับเพราะว่าผมจะต้องมาให้กำลังใจนายกยิ่งลักษณ์เพราะว่าอย่างไรก็ตามแต่ปปช.เขาก็จะต้องเรียกให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่31 ฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่เราไม่หลงกลเขา
ครับ
ถ้าวันนี้เราเกิดการปะทะและเกิดความรุนแรงเนี่ยเท่ากับทหารควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้หมดพวกผมจะมาที่นี่ไม่ได้
ครับ
นะฉะนั้นที่ผมไม่ปะทะเพราะว่าผมต้องการมาที่นี่ต่อ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าวันที่31กปปส.มาที่ปปช.เราก็จะบอกว่าไม่ให้นายกยิ่งลักษณ์มาเพราะว่าอันตราย
ครับ
แต่ถ้าวันที่31นายกยิ่งลักษณ์มาผมจะมาให้กำลังใจตามปกติแต่ผมจะขวางนายกยิ่งลักษณ์ไม่ให้เข้าเหมือนกปปส.ขวางไม่ให้พี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งวันที่ 2 นี่คือสิ่งที่เราได้กำหนดกับพี่น้องและเป็นท่าทีของพี่น้องประชาชนเรามีสิทธิ์ครับเวลาเราจะไปเลือกตั้งคุณยังขวางเราเลยทีนี้นายกยิ่งลักษณ์จะมานายกยิ่งลักษณ์ท่านมาอยู่แล้วแต่ผมขวางไม่ให้นายกยิ่งลักษณ์เข้าอะครับ
ครับครับ นะฮะ ครับนะฮะก็ต้องมีการประสานกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามทางด้านกลุ่มกบป.ยืนยันว่าจะใช้ในแนวทางของสันติวิธีนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอขอบพระคุณคุณศรรักษ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณเอกวรัญยูครับ